ยินดีต้อนรับสู่ภูเขา อะไรปะ ซิงแลนด์ ซิงกาแลนด์ มาแล้ว ให้เราทำอะไร ดูบรรยากาศรอบๆ บริจาค ผู้บริจาค15อันดับแรก ให้ทำอะไรให้เดิน สำรวจป่าเหรอ มี ต้นกล้วย ไปไปไป โดดไม่ได้ ให้เดินอย่างเดียว ทำไรอ่ะ มีกล้วยไหม ไม่มี กล้วยไม่มี กล้วยก็ ใกล้ตายนะ ไม่มีคนรดน้ำ ไม่มีไฟนะ ก็สามารถแชทได้ด้วย โยโย่ อ่ะ นี่คือมานั่งมองอะไรก่อน มองวิว สมชื่อนะภูเขาเหงา เหงาแท้เลยเงียบกริบ ภูเขาเหงา ก็จะพูดคุยกันอยู่ ไม่รู้คุยกันจากตรงไหน ไม่เห็นคน ทะเลสาบไปทางนี้ ไปเปล่าทะเลสาบ นี่ไง ทะเลสาบโดดเล่นน้ำกันพวกเรา โอ้ดำน้ำได้ด้วยอ่ะ มันเข้าไปใต้โขดหิน อ้าว กระโดดไม่ได้ โอ้เหงาจริง ผีจะหลอกไหมเนี่ย นี่คืออะไร อ๋อ ให้เรา ออกท่าทาง ไม่ได้ อ้าวมีคน มาตั้งแคมป์กันตรงนี้ เฮ้ย มีคนนั่งมันโยกได้ไงลมแรงเหรอ ยืน ขึ้น อ๋อนี่คือนั่งช้า ไม่มีใครอยู่ในเต็นท์ ได้เข้าไปแจม ไม่มีใคร ฉันจะย่างตัวเอง อ๋อ วิวดีแต่ไม่มีคน บรรยากาศรอบๆ ไปจากที่นี่กันเถอะ ก็ยังคุยกันอยู่ อ้าวเจอคน ไปไหนนะ น่าจะวิ่งให้วิ่งไวกว่านี้ มีแต่ต้นกล้วยที่นี่ กล้วยขาดการดูแลใกล้ตาย ไม่มี ผลให้กิน ไม่มีแมปเลย มีแมปไม่ได้ พิมพ์ว่าสวัสดี นี่ดี ไอ้กดออกไง อ้าว รู้ว่ามันไกลแค่ไหน อะไรอะ ลอยได้อะ ใบไม้ลอยได้ เตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงฝีเท้า เสียงนกร้องเบาๆ อ้าวเฮ้ยโอ้โหติด โอ้โหติดใบกล้วย ไปไหนเนี่ย160 เมตรใช่1,600 100 เมตร อ้าว ขึ้นยังไงก่อน อ้าว ขึ้นไงอะ อ้าวขึ้นไม่ได้แล้วทีนี้ โอ้ย เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวแท้ มันมีใครมาช่วยด้วย อ้าว ไม่น่าเลยกู เอ้า มันไม่ขึ้นอ่ะ ตายแล้ว ต้องขึ้นตรงนี้ดิ ซูมออกไกลๆอ๋อซูมได้ โอ้โหซูม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย ไอ้หมอนี่มาเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยได้แล้วโอ้โห ตายกู เกือบรอดไอ้ เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด โอ้ย ไปไหนต่อวะเนี่ย เขาเหงา มาจากไหนกันเนี่ย ก็ไม่มีอะไร เฮ้ยมันบอกว่าไม่วะ ใครวะ หมายถึงเราปะ วิ่งตามเขาไป มันมาเพิ่งมาเมื่อกี้ ก็ไม่มีอะไรนะแบบนี้ เดินดูธรรมชาติเฉยๆ อ๋อ นี่ไงทางขึ้นนะ นี่อยู่นี่ วังอนาคอนด้า เหงาจริงภูเขาเหงา มีแต่ป่า นี่อะไรเอ่ย จลาขาว มีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า ไม่น่า นี่เราขึ้นมาอยู่บนภูเขาแล้วหรือเปล่า ไปให้สุดไปเอ้ยมีคนอยู่ด้านบน ไปให้สุดไปให้สุด แบบมุมมองโดรน โอ้ จุดพัก ไอ้พวก เอาหนังสือมาใส่บนหัวให้ เรารูปหล่อเปล่า เราจะย่างตัวเองให้เธอดู นี่คือจุดพัก แล้วไปต่อ